สวัสดีครับผมครูเอกนะครับจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับ <coughs> สวัสดีนะครับเช้าวันอาทิตย์นะที่ สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าตอนที่ครูเอกอัดคลิปนี่เป็นเช้าวันเสาร์นะ หวยยังไม่ออกนะครับ <laughs> โอเค เปิดฉากมาก็ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะครับ ก็ จริงๆคลิปนี้เนี่ย <coughs> เป็นคลิปที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube นะแต่ว่ามีความคล้ายคลึงกับ กลุ่มเลขที่ขอมาทางชั้นเรียนพอดีนะครับก็ใกล้เคียงกันเป็นกลุ่มเลขสายเสน่ห์อีกกลุ่มหนึ่งนะ กลุ่มเลขสายเสน่ห์เนี่ยหลายคนที่เพิ่งมาศึกษาเรื่องตัวเลขนะครับเลขเบอร์มงคลเลขการพยากรณ์ตัวเลขมันนี้นะครับก็ ไม่รู้ว่าเลขกลุ่มไหนเป็นอะไรยังไง จริงๆสายเสน่ห์มันสำหรับผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยจะเป็นสายที่แสดงออกทางด้านของบุคลิกลักษณะท่าทาง ที่ดูอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนไหวสวยงามตามสไตล์แบบเออการดึงดูดทางภายนอกนะครับซึ่งกลุ่มนี้ ภาพรวมออกมาแล้วแสดงออกในสิ่งนั้นประมาณนี้แต่ถามว่าแล้วเขาก็จะมีทุกอย่างมันจะดู perfect สวยหรูแบบภาพอะไรเลยไหมจริงๆก็ไม่นะครับกลุ่มเลขสายเสน่ห์ส่วนใหญ่แล้ววิธีการตัดสินใจของเขาจะเป็นลักษณะของการที่ตัดสินใจที่ค่อนข้างจะ เหมือนข้ามช็อตอะง่ายๆสบายๆไม่หวือหวา นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเลย มีกลุ่มเลขเนี้ยแล้วมันอยู่แถวท้ายๆเนี่ยก็เลยมีการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะไม่หนักแน่นเหมือนจะอะไรแต่แล้วแต่ว่าบุคลิกแต่ละคนเป็นยังไงด้วยแล้วก็วิธีการตัดสินใจบางคนไม่ชอบความแบบ จะต้องมานั่งเครียดนั่งจริงจังอะไรจนเกินไปสมมติชีวิตก็สบายๆอยู่แล้วนะครับก็มีกินมีใช้ปกติทำไมต้องไปจริงจังนะครับแต่บางสายงานเขาก็ต้องแบบทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเรื่องของการลงมือทำอะไรพวกเนี้ยมันต้องจริงจังมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ซึ่งมันก็มีจุดเด่นจุดด้อยนั่นแหละที่เล่ากันไปนะครับวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่ม สี่ สอง หก สาม เลขคู่มิตรมันติดกันเลยแต่มันสลับไงปกติเนี่ยเขาจะมองแบบสอง สี่กับสาม หกใช่ไหมอันนี้มันสี่ สองแล้วหก สามมันติดกันอ่ะก็เลยขอเข้ามาว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะวันนี้นะครับครูเอกตั้งชื่อว่า ยิ้มละไมสายเสน่ห์นะครับ ยิ้มละไมสายเสน่ห์ ก็พอพูดถึงเลขกลุ่มนี้ก็แน่นอนนะครับ ก็ต้องไป ในทางของบุคลิกไปก่อนนะครับอ่ะก่อนอื่นเราก็พูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะครับ นอกจากจะเป็น สองสี่สี่สอง แล้วแล้วก็ สามหกหกสาม แล้ว ก็ประกอบไปด้วยเลขอีกคู่หนึ่งก็คือ สองหกหกสอง ทั้งสามคู่แบบคุยทำรีวิวไว้แล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อประกอบการดูรีวิวเต็มๆของสี่ตัวนี้นะครับ เลขสี่ตัวนี้ <coughs> หรือใครจะกลับไปดูสายเสน่ห์แบบกลุ่มสามตัวก็ได้นะ สี่สองหก แล้ว หกสองสี่ แล้วก็ สองหกสาม สามหกสอง นะครับ ก็ทำไว้เช่นเดียวกันนะครับ กลับไปค้นในช่อง YouTube คุยได้นะครับ ดูกันเยอะๆครับ คุยจะได้ตังค์ <laughs> มีหลายท่านบอกว่าคุยไม่ทำโดเนท คือไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็พยายามจะทำนะครับ พยายามจะทำอยู่ว่าจะต้องโดเนทผ่านช่องทางไหนนะครับ แต่ตอนนี้คือมีความรู้สึกว่า ยังทำอยากทำแบบเนี้ยแบบไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวอยากให้โดเนทตอนไหนเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ก็คือยังโอเคอยู่นะครับ ก็รายได้ที่ได้มาจากทาง YouTube กูเอกก็ยัง จริงๆก็ไม่ได้ทุกเดือนนะ ก็สองเดือนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคครับ มันก็สมน้ำสมเนื้อนะครับ ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะ <laughs> นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ พอคุยกันว่าเป็นเป็นรูปแบบของ อ่า บุคลิกที่ดูเกี่ยวกับสายเสน่ห์แน่นอนกลุ่มนี้มันเด่น ถ้าเกิดว่ามันอยู่แถวบุคลิกข้างหน้า นะครับ เปิดหน้า ขอพูดถึงสี่ตัวหน้าก่อนนะ ก่อนที่ถึงสี่ตัวหลัง สี่ตัวหน้านี่เปิดหน้าเป็นเลขสี่เลย เห็นมาก็ยิ้มก่อนเลย ยิ้มละไมเลย ท่าทางเป็นเลขสอง มีความอ่อนโยน อ่า ยิ้มง่าย อ่อนโยนนะครับ แต่งตัวดีจากเลขหกนะครับ แล้วก็มีความกล้าแสดงออกจากเลขสาม รวมกันปุ๊บ นั่นแหละ เข้าถึงคนง่าย ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่งตัวสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีนะมีความทะมัดทะแมง มีความแบบกล้าแสดงออกจากเลขสามเนี่ย กลายเป็นกลุ่มเนี้ย แทบจะสำหรับผมนะแทบจะครบเลยมั้ง นะครับ ครบเลยว่ากลุ่มเนี้ยโอ้โห สบายครบถ้วน หน้ายิ้มอ่อนโยนนะครับ สวยงามแล้วก็กล้าแสดงออก เต็มสิบถ้าเป็นบุคลิกนะ โอ้ให้เก้าเลยแหละ ลักษณะทั้งอ่อนโยนทั้งดึงดูดด้วย ทั้งดึงดูดทั้งอ่อนโยนทั้ง คือเหมาะง่ายๆกับคนที่ชอบ งานบริการอย่างเงี้ยหรือความสวยงามหรือความหล่อเหลาเอาการดูและสะดุดตาน่าสนใจ คุยด้วยแล้วพูดแล้วพูดจาแบบไม่ใช่แบบว่าพูดช้านะเป็นคนที่แบบว่าพูดชัดถ้อยชัดคำเต็มเสียงแต่ว่าออกมาแล้วดูดี ถือว่าบุคลิกเนี่ย ดีมากอยู่ด้านหน้าก็สายเสน่ห์นั่นแหละ ถือว่าโอเคกูชอบนะถ้าอยู่ด้านหน้าเป็นงานบริการแต่ถ้าถามว่ามันอาจจะไปถามว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำงานที่มันไม่ได้เกี่ยวกับ อะไรที่มันต้องบริการหรือว่าอะไรที่ต้องใช้หน้าตาอะไรพวกเนี้ย ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ครับแต่แค่คนอื่นจะมองว่าเอ๊ะ มันอาจจะดู ดูแบบเอ๊ะ ใช่เหรอเออประมาณนี้เช่น เปิดหน้าแบบเนี้ยมาได้แบบเนี้ยแล้วไปทำงานการเมืองอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมเออผมก็จะแบบเอ๊ะใช่เหรอ <laughs> หน้าหวานไปหน้าอะไรเงี้ย คือประมาณนี้แต่จริงๆถามว่าทำได้ไหมได้ครับไม่เกี่ยวสายเสน่ห์จะทำอาชีพไหนก็ได้ผมอยู่ทางแถวด้านหน้าบุคลิกแบบนี้ได้หมดนะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้า ส่วนด้านหลัง ส่วนตัวผมชอบนะชอบคนที่มีแนวคิดแบบนี้ผมเกิดมาตั้งแต่ที่เริ่มต้นเพราะอย่างน้อยๆนะสี่ตัวหลังนะครับตำแหน่งท้ายสุดก็เป็นเลขสามเขามีความผมก็ใช้เลขสามด้วย เป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจหรือประสบการณ์ชีวิตในการตัดสินใจอยู่เสมอๆเช่นสมมุติว่าเขามีความถนัดด้านไหนหรือว่าอยากชอบหรือต้องการอะไรเขาสามารถตัดสินใจในเรื่องนั้นได้เลยเรียกว่าตัดสินใจเร็วครับตัดสินใจได้ทันทีเลย อาจจะมองไปคือถ้าเป็นเด็กๆอ่ะเลขสามท้ายเนี่ยมันอาจจะดูไม่เหมาะถ้าเป็นเด็กๆเยาวชนนะนะตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำเลยอ่ะ บางครั้งสามท้ายก็ให้ระวังเรื่องเรื่องของถ้าเกิดยังคุมตัวเองไม่ได้นะให้ระวังเรื่องของความประมาทเรื่องของความแบบ อยากลองอยากท้าอยากอะไรพวกเนี้ยจะมีอาการแบบเนี้ยกล้าแสดงแต่ถ้าโตแล้วนะครับมีประสบการณ์ชีวิตอยู่พอสมควรเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ประสบการณ์ชีวิตนั้นนะในการดำเนินชีวิต ค่อนข้างดี เพราะว่าปุ๊บอ่ะเราเคยเจอเรื่องนี้มาแล้วตัดสินใจเลยปุ๊บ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 ก็คือเป็นคนที่ตัดสินใจได้รวดเร็วแล้วข้อดีตำแหน่งต่อมามันดันเป็นเลขหกอีก ก็คือไอ้สิ่งที่เขาคิดและตัดสินใจในสิ่งที่เขามองมาแล้วแล้วว่าประสบการณ์ชีวิตเป็นยังไงแล้วเนี่ย เขาจะทำออกมาให้มันดีที่สุด เขาจะมองว่าอ่ะฉันชอบเรื่องนี้ฉันจะทำแบบนี้ ให้มันออกมาดูดีที่สุดอยู่เสมอ นะครับ บางคนอาจจะตีความเลขนี้ว่าเป็นเลขของแห่งพรสวรรค์ก็ก็เป็นได้นะครับเพราะว่า ตัวเองอ่ะรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรชอบอะไรและทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดอย่างเช่นชอบ อ่า เล่นกีฬาอย่างเงี้ยก็พยายามทำเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาให้มันออกมาดูดีที่สุดอะไรเงี้ยในสิ่งที่ตัวเองชอบเช่นชอบเตะฟุตบอลก็โหใส่ตามใส่ แบบเกิดมา born to be อะไรเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือ สมมุติว่าเขาชอบสิ่งนั้นแต่เขาอาจจะไม่ถนัดเลยหรือไม่เคยทำมาก่อน แต่คราวนี้พอมันมีหกสามท้ายปุ๊บอ่ะ ชอบนะแต่ไม่เคยทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจนะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยน่าจะบอกตัวเองเสมอ ถือว่าเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจอยู่ระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับถือว่าโอเคแล้วตำแหน่งต่อมาก็เป็นเลขสี่ ก็คือ เวลาเขาคิดอะไรที่มันออกมาแล้วอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะทำมันอยู่เรื่อยๆครับ ทำมันจนกลายเป็นลักษณะของนิสัยจนเคยชินอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ากดคนเนี้ยก็เหมือนกับแบบมีแรงผลักอยู่เรื่อยๆว่าจะต้องยังไงไปยังไงทำอะไร ปุ๊บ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 ไปเลยไม่ค่อยหยุด แต่ว่าไม่ถึงกับแบบขั้นแบบทำให้ตัวเองแบบรุนแรงหนักหน่วงอะไรขนาดนั้นก็คือแบบทำตามที่สบายใจ นะครับแล้วทีเด็ดสุดวิธีการทำงานเป็นเลขสองเขา ไอเนี่ยเขาจะไม่ได้ตึง วิธีการที่เขาทำออกมาเนี่ยมันจะไม่ตึงมากมันจะมีความยืดหยุ่นสมมติว่าทำแล้วอยากจะให้มัน เอ่อให้อยากสมมติอยากเล่นกีฬาเป็นอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทำครับค่อยๆฝึก อย่างที่ชอบเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปทุกวันทุกวันทุกวันจนวันหนึ่งอ่ะมันกลายเป็นความทักษะแบบติดตัวไปเลย ติดตัวที่แบบเอ้ยไปที่ไหนก็เอ้ยเล่นฟุตบอลได้เก่ง โค้ชเคิร์ดหรือสโมสรต่างๆก็เข้ามาดู แต่ว่ามันใช้เวลาหน่อยคนเลขเนี่ยใช้เวลาในการทำหน่อยคือแบบ กว่ามันจะเก่งอ่ะ แต่อาจจะเก่งมาอยู่แล้วก็ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเลขกลุ่มเนี้ยไปอยู่ในคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมากๆอยู่แล้วอย่างเช่นคนอายุเยอะๆหน่อยนะครับหรือคนที่มีประสบการณ์ชีวิตแล้วมาอยู่ลงท้ายด้วยเนี่ย เลขตรงเนี้ยก็เหมือนกับเขาทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆมันเหมือนการแบบ เหมือนคนกัน landing อ่ะเออเราต่อสู้คุกฝุ่นมาแต่ว่าก็ยังมีพลังใจที่จะทำสิ่งที่ชอบอยู่เรื่อยๆ ถ้าเป็นศิลปินก็คือดีเลยอ่ะผ่านจุด peak มาแล้วสมมุติจะผ่านจุด peak มาแล้ว อันนั้นจุด peak ก็ยังสามารถแตกยอดไปแบบ เหมือน landing สวยๆอ่ะอืมประมาณนั้นอ่ะเป็นคนที่เข้าถึงคนได้ง่ายด้วยกลุ่มเลขนี้นะครับเข้าถึงคนได้ง่ายกล้าคิดกล้าแสดงออกในสิ่งที่เป็นตัวเอง นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะแต่ว่าถามว่าเขาจะเป็นคนที่รับเรื่องใหญ่ๆหนักๆได้อีกไหมเงี้ย คือเขาเป็นคนไม่ค่อยขนาดนั้นถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้บรรทัดสามก็ทำได้แต่ถามว่าจะทำจนแบบต้องแบกรับอะไรเยอะๆไหม ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นมันต้องเจอจริงๆอ่ะเขาก็จะทำมันต้องเจอแบบเลี่ยงไม่ได้เขาก็จะทำแต่ถ้าสิ่งไหนมันเลี่ยงได้พอแบบเอ๊ะไม่จำเป็นหรือมันมีคนเอาเรื่องมาให้อะไรพวกนี้ถ้าไม่รู้จักมักจีกันหรือว่าไม่ไม่แบบว่าต้อง เสี่ยง อะไรเนี่ยเขาก็ไม่เสี่ยงนะ เขาก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่เสี่ยงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆหนักๆจนแบบเหมือนคนที่ผมบอกคนจะ landing อ่ะเออนะถ้าเป็นคนจะ landing มันก็จะแบบนั้นหน่อย แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นนะเลขเนี้ยผมว่าเหมาะเหมาะกับวัยรุ่นที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่าเราค่อยๆสะสมประสบการณ์ชีวิตมันอาจจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้างสำหรับคนเลขนี้เพราะมันค่อยๆทำไง ถ้าเป็นเด็กๆใช้อ่ะ มันก็จะดูแบบเป็นไปช้าๆบางที ผู้ใหญ่รู้สึกว่า เอ๊ะไอ้นี่กว่าจะเป็นอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าดีนะมันก็มันก็ดีในมุมของมันคือมันไม่ได้รีบมากนะครับแต่ถ้าต้องการแบบพุ่งทะยานแบบปุ๊บไปเร็วๆเลยกลุ่มนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังของเลขกลุ่มนี้เรื่องเสริมเรื่องการเงินแล้วกัน สมมุติว่าคุณเป็นคนสตาร์ทอัพนะแบบวัยรุ่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะกลุ่มเลขนี้ถือว่าเป็นเลขที่บริหารจัดการ ดีระดับหนึ่งนะครับดีระดับหนึ่งเต็มสิบผมให้แปด ส่วนเรื่องการหานี่หาเก่งเลย หาได้ช่องทางหลากหลายเต็มสิบนี่ให้ สิบเลยนะชอบ ทั้งสองสี่ทั้งหกสามหรือว่าสองหกเองนี่การเงินดีมากนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมผมให้ถึงเก้านะผมให้ถึงเก้าในลักษณะของคุณเป็นสตาร์ทอัพด้วยซ้ำหรือถ้าเกิดว่าคุณมีจำนวนเงินเยอะๆอยู่แล้วนะครับหรือว่าผ่านชีวิตมาเยอะๆเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยวิธีการหาเงิน ก็ถือว่ายังให้เต็มสิบก็ให้เก้าอยู่ เพราะคุณก็ไม่ได้แบบตึงเกินไปแล้วคุณก็ไม่ได้แบบใช้แบบหนักจนมากมายอะไรหาได้เรื่อยๆแล้วก็ สมมติเงินที่คุณเก็บสะสมมาไม่ว่าจะเป็น หลักแสนหลักล้านอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ประมาณนั้นน่ะ มันก็จะสามารถ control ไปได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ตึงจนแบบว่าเก็บอย่างเดียวไม่ต้องต้องใช้ไม่ไม่ขนาดนั้นคุณก็คุณก็ที่คุณใช้คุณก็ใช้บ้างแล้วคุณก็หาต่อเรื่อยๆนะครับ เลขการเงินกลุ่มนี้ผมผมชอบนะแต่แค่มันว่าลักษณะของการเงินเนี่ยมันอาจจะแบบดูไม่หวือหวาเป็นจำนวนเยอะๆมากๆแต่มันจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆได้ทั้งมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ได้ทั้งคนที่เป็นเจ้าของกิจการแต่ลักษณะไม่หวือหวานะครับแต่ว่าได้เรื่อยๆแน่ๆแล้วก็พอมีพอกินแน่ๆประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องของการเงินส่วนเรื่องความรัก บุคลิกเต็มสิบผ่านใครก็ชอบทั้งนั้นแหละ <laughs> แต่แน่นอนมันก็มีเลขคู่สามหกเนี่ยก็มีช่างเลือกนิดนึงนะแต่พอถ้าเลือกแล้วเนี่ยโอเคเลยยาวนะครับ คู่นี้ผมให้เก้าเต็มสิบเลยสำหรับเรื่องของความรักปกติจะไม่ค่อยให้แต่พอดีว่ามันเป็นเลขสายเสน่ห์ยังไงก็เป็นเชิงบวกอยู่แล้วในเรื่องของการคบใครเจอใครบุคลิกแบบนี้นะครับเข้าถึงคนได้ง่าย นะ อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับต่อผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะแล้วพบกันในคลิปถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับมีข้อสอบถามอะไรสอบถามมาทางเพจทาง YouTube นะครับแล้วก็ถ้าใครเห็นเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถทักแชททักไลน์อะไรกันมาได้นะครับถ้าครูเอกสะดวกว่างก็จะตอบให้นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ